โอ้ผ่านผ้าจัดหมันแล้วทุกคนเอ้ย
อ้าวแนวมันแล้วซุปเปอร์พันผ้าแล้ว
ตัวเยอะเนาะหานี่เนาะ
เอาสบายดีซุปเปอร์พันผ้าแล้วได้วันนี้ได้ มาตูดมาตูด
เด้
บ่ได้ถึงเดิงเลย
ประตูผ่านผ้า
น้ำบ่ น้ำยาก
กำลังจะพ่อทุกคนเอ้ย ปิงเสียเลือด
อายแหล้ว
ปิงน้ำยาดทุกคนนะอ๋อทุกคนนะ มาเอาล้อมก่อนทุกคนเลย
อืม
เอออืม สบายดีทุกคน สบายดีสวัสดีนะทุกคน สบายดีตอนแรกทุกคนเออ ได้ข้าวดีแล้วทุกคน ผ่านผ้าเป็นจัดแล้วทุกคนเลย นี่ข้าวเป็นได้หมูอ่ะ แล้วก็เห็นขี่รถมาเบาะคนนี้เนาะ กำลังจะเมื่อทุกคนเลย
อยู่แต่ให้
หยุดหายพี่เดียวนี้นะ นี่กำลังจะเมื่อทุกคน
สวัสดี
แย้งเพิร์ดนะ
ท่านผ้าเพิ่นอัน นะ ตูน
ตู้นบ่ใช่ไหม
อ่ะ ยังเป็นๆอยู่ทุกคน
เออเนาะ ยังเทนตายอยู่นะ
ท่านผ้าเพิ่นมาเอิ้นบ่สุกินี่อยู่นี่เพิ่นว่าได้หมูแล้วว่าจัดแล้วบักสามโซ่หัวนะ
โอ้เยอะเนาะ
เออ
โอ้เป็นหมาเลยทุกคนเอ้ย
เพิ่นขาย
ผ่านผ้าเป็นหมาเลยทุกคนมาหาตูดไปก่อน นอนหายทุกคนหน่อย หลายคืนแล้ว มาหาตูดแล้วผ่านผ้าก็เป็นหมานแล้ว
มือก่อนทุกคนเลยเขาจะคำนะ พันผ้าเสือเพิ่นมือก่อนแต่เหิงเลยทุกคนเลย เพิ่นมาแวะเอิ้นเอาอยู่นี่ว่าได้หมูแล้ววะ
ได้ตอนคำถามเนาะ
อืม เมื่อนี้ละกะได้โลมานอนไทยคือเก้าทุกคนเลยมาเฝ้ามันยังควายเฮา
ไปทำมากิน <laughs> โอ้ไม่ดี
เออ โหก็มันดอแล้วโหหลายปีแล้ว ยังควายเฮาโสดได้มานอนไทยคือเก้าทุกคนเลย แล้วก็เยอะหอดหน้านี่ทุกคนนะ
ทำแล้ว คนนี้ทำแล้ว ออกมาเลยกันตู้ ตายแล้วบ่เด้อ
อ่าหอดบ้านแล้วทุกคนเอ้ย อ้ากี่ฝุ่นน่ะเลย มืดแล้วเออแล้วนะ
โอ้มีพูดเนาะ มาแล้วบ่ มาเฮิดเลยทุกคนเลยเดี๋ยวสิไปเฮิดพันผ้าก็ทุกคน พอเท้ากับไปเลยทุกคนเลย เออก็จะเฮิดพันผ้าเลยทุกคนเลย เจ๊ขอจี้ได้กันจ้าทุกคนเอ้ย มาเฮิดพันผ้าเลยทุกคน นะ หมูทุกคนตัวใหญ่ทุกคนเลย มาจีไปถามพันผ้าก็ทุกคนเลย โอ้พันผ้าจัดหมันแล้วทุกคนเลย
อ้าวแนวมันแล้วซุปเปอร์พันผ้าแล้ว
ตัวเยอะเนาะหานี่เนาะ
เอาสบายดีซุปเปอร์พันผ้าแล้วได้วันนี้ได้ มาตูดมาตูด
เด้
บ่ได้ถึงเถิงเลย
มาตุพันผ้าทุกคนเลย
อ่า
เยอะเลยทุกคนรอบนี้เนาะ
เยอะเลยสามช่อเต็มแต่ว่ามันเป็นเป็นหมูขะแยะ
เออ นะทุกคน
มันมีแม้นหมูสัตว์เต็มคือปลาเค็งนะ เป็นขะแยะกระโต
อืม
ว่ายังน้อยพอแฮวพอมังแง่พอรอ
ล่างทุกคน
บ่มันเทิประมาณห้ามื้อไปเคอก็ไม่ได้บ่มันทืนมันเกิดเหตุ
ล่างจี้ทุกคนเอ้ย
เกิดเลยเขาเคอก็ไม่ได้บ่ลางเต็ม
เกือบชีวิตท่านทุกคนเลยมากก็ได้ทำมาท่านต่อจี้อยู่ทุกคน
บ่ได้มันเกิดพวกเห็ดแมงแดงมันเกิดไหมเลย เห็ดผู้ฟังเอออยู่ด้วยกระโตหมูแต่เห็ดแมงแดงมันเกิดไหมแล้วเขาเคอไม่ได้ไปดำที่กรีโลด บ่หมูผู้เหี่ยวแต่ละบ่อน
คณะทุกคนเลย น่าจะจี้กันน่าจะพ่อแล้วทุกคน ครับบาททุกคนในวันนี้นะ
อืม
รอบนี้เยอะก็รอบนั้นทุกคนเลยฟานพา
มันออกมาแล้วเลยนะเขาย่อกับตีนะ
ผ่านพามาผู้เดียวเพทุกคนเลยปึ๊บ ทุกคนเลย ปาดอยู่ทุกคน
ปรุงอันนั้นนะปรุงอันปรุงกระซ้ำเลิศเด้อปรุงอันนั้นนะนะ ปรุงส่งลาบนะนะ
ทุกคนเลยกำลังทุกคน กำลัง ซุ่มกันอยู่นะ
แล้วว่า เอาเอานั่นแหละเอาเอาอยู่เฮาได้เงินให้ต้องไปเอาขนาดนั้นแล้วก็เฮายังเราไปเอาแล้วให้ยังเราโทรหาเซลเฮาเอาน่ะ
นะทุกคน ปิ้งเฉลยทุกคนเอ้ย
มึงอย่าลืมกูได้
ปิ้งขลับมาพร้อมทุกคนนะ ปิ้งขลับมาทุกคน ปิ้งขลับกับปิ้งเฉลยนะ นี่ทุกคนเอ้ย น้ำใจพันผ้าปันเฮ้ย เออทีมงานทุกคนเอ้ย เออทีมงานที่มากินน้ำนี้ได้ทุกคน
จะไปเห็น โตแท้จะได้ลูกเคยจีนนั่นแหละน้ำมือละเป็นเฮ่ว้าว อ้าวจะจ้าพมิจักบอก ใครจะได้ลูกเคยจีนแล้ว
กำลังกำลังเยอะพ่อทุกคนเอ้ย ปิ้งเฉลย
อายแล้ว
ปิ้งน้ำยาทุกคนนะ
ได้เลยได้ดิ
ได้เลยเนาะ
ได้แล้ว
ไปใส่ได้เลยกัน
ยอมกินกันเถอะเที่ยวนี่ ตกตกนี่นะนี่พอดีตก
อ๋อทุกคนนะ มาเอาล้อมก่อนทุกคนเลย
เอามาแล้วกัน เออเนาะผักแล้ว
เร็วนะเนาะ เร็วนะ
เห็งแล้วทุกคน ข้าวสาวค่อยท่านได้กินก็ค่อยยังเห็ง
เออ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 มันกำลังซอยมือหน้าพ่อแม่มัน มือหน้าแห้งง่าย
โอ้
หลายเนาะมันมันไหลออกจากมือตอนเอามานะไหลโจกโจกของป้า เลยได้น้อยทุกคนนะ
มาเฟอเด้อเทินเฟอเด้อ
โอ้กินนะ
พอจะได้ตุยสีน้อยเดียวมีโทซ้ำ
เขา
โท
กินแล้วแม่
มีแต่ป้าเท่ามันเนาะ
มาทุกคน
มาแล้วเขา
เอามันก็หยิบมาแล้วทุกคนมีบ่
อยู่ เอาบ่มีโยน
หมอนังจะปอกคนเฮามันได้หั่นนะอืมซอยก็ได้กินสุดนั่นน่ะหาย
สุดยอดทุกคน
เชื่อเลือดเชื่อลาดได้ เออกินมันปลา
เอาบ่ล่ะมีโยนนะ
ก้อยเบิ่งเลยยังทำงานขาบไปแล้ว
แล้วบ่โยนได้ซะ
มาได้แต่ร้อน
มาทุกคน
หมูพอเข้ามาไป
นะ นั่นล่ะ
ยังได้ที
มันมีเลือดนะ มันไม่เห็น
กินกันกิน
ยังพอดีละ
โย ตอนนี้แหละ
คักนั่นแหละ
ผมพูดนะ
หมา
เอ๊ะ
เฮ้ยน้ำพักบีนะ
ห้ามนี้
ห่อเป็นใบ
เอาหนู เอ๊ะ อืม สุดยอดทุกคนเอ้ย
เฮ้ยการไปเขาเขาเนี่ย
ข้าวคือผักแดง
ข้าวคอยนี่
มันกินข้าว
นั่นแหละให้ดูให้ ไปดินดึงมาดึงมาละลงมา ได้ละมาพี่ เจ้าเอ้ยกินนี่เพิ่งเท่านะ
โซ่โซ่โซ่ กินให้สมใจดู เฮ็ดเว้ย
สมใจมันหายากได้ บุอิ่มทำโน้มันน้อยเนาะ หมดแล้วทุกคน
อิ่มแล้ว
อิ่มตัวหน้าตัวใหญ่เด้อ
ข้าวกับอิ่มเลยทุกคน พันผ้าจะแบ่ง พูดน้ำใจเฮ้ยทุกคน กี่ข้าวกับอิ่มเลยทุกคนเอ้ย ปิ้งทางนี้ก็ย่างอยู่นะ อันนี้คือปิ้งขลำมันทุกคน
เฮงเลย
นะได้แล้วก็เอาไปใช่ไหม
ได้ละ
เออ
เอาไปก็เอาไป
น่าจะเอาไป
เอาไปตัวนึงได้เอาไปชองได้
เอาเลยเอาตัวนึงมา
ละอืม
น่าจะตัวนึงกับตัวนึง
ตัวนี้จะเพิ่มมันได้อีกก้อน น้อยอยู่บ่หรือไง
ขลำมันทุกคนเอ้ย
ตัวนี้เนี่ยนะตัวนี้ตัวเด็ดบ่เออตัวเด็ดตัวเด็ดเออเอาไหมเฮ้ย
หรือมันอัน
โอ้
เอ็น
ของแท้แล้ว
เอ็นมันบน มาไหมตืมเอ็นไหม
ตืม
เอาเลยแม่บักล่าเอาพวกล่าดู
เนี่ยอะไรได้
มาทุกคนเอ้ยเอาก่อน
ชาติมันม่วนกันสั้นนั่น
บ่กินบ่กิน
เจอใหญ่ใหญ่
เออ
มึงหน้าฮักเรา
กำลังทุกคนกำลังแบ่งพูด น้ำใจ
ได้ละแม่รถ โอ้ย่างอยู่พู
นะไม่ได้เนาะ รอบสามแล้วแบบนี้
อันนี้รอบที่สามแล้วนี่เนาะ
ไม่ได้ทุกคนรอบที่สามอันนี้นะเอามาก่อน
เบิ่ง เบิดระบบคนนี่นะนับมึงดูครับ
สีปลีแล้วก็ตานี่เด้
เออนับมาแล้ว หนึ่งสอง
เดียว
สาม
นะกำลัง
นอนบนลา
แบ่งทุกคนเอ้ย
เฮ้ยเขาขึ้นห้อนเหวนี่เลย แม่นลิ้นห้อนขึ้นห้อนอันตัวส้มข้าว
กำลังปั่นพูด น้ำใจของพันผ้าทุกคนเอ้ย
ลอยลงมาโลดเขาบอก ไงโอ้ยถ้ามันมาพี่มันเจอโลได้
เจอโลได้
ไปเจอโลเลย
นอนรับแล้ววันนี้เนาะ
เออนอนรับแล้ว
ทุกคนเอ้ยพูดน้ำใจพันผ้าทุกคน พอดีพอดีเจ็ดพูดทุกคน หลายเติบนะ เต็มทุกอย่างนี้ทุกคนเลย
เดี๋ยวกินเป็นของขวัญปีใหม่
อ่ะยายให้กันบัดนี้นะ
ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่า
นี่ ไปเรียบร้อยทุกคนเอ้ย
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
แบ่ง
ก็เฮา อยากกินเดี๋ยวรอให้ ผมปัก
อ่ะซอยได้ไหม
ฮะอะไรเนาะวันนี้
ปุบปักปุบปักอยู่ทุกคนเลย ขอบมุกขอบใจเด้อ
อืม
เอาแม่ บ่อิ่มมันน้อย เออมันน้อย
น้อย
เด้อเฮ้ยยกดู
มันน้อย
โอ้แบ่งมีกินน้ำใจกันแล้วก็
อืม
กลับคือกลับมั่นได้นะพลาดเด้อบัดนี้ได้
เอา
เออแยกย้ายนะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อตัวนั้นตัวใหญ่เด้อ
อืม
ตัวหน้าเข้าไปตูดโต๊ะ
นี่มา
เออ
ของกระดองกับเขา
เออแบ่งไว้
นี่นะเอาขึ้นผลรถ
ขอบใจขอบใจ เด้ มือแล้ว
ขอบใจผ่านผ่านเอ้ยวันนี้แยกย้ายแล้ววันนี้นะ
เอาเอาเอาขอบใจกัน
โอ้นอนหายไปแล้ววันนี้นะ
เออนอนไหนวะ
เอาเอาเมื่อก่อนนะ
เออ นี่
เดี๋ยวให้ลูกเขยเอาเมื่อก่อน
น้ำใจผ่านผ่านทุกคนเอ้ย
กระดองมาเข้าไป
อ่าหลายเด้อ
เอา
หลายเติบทุกคน เฮ้ยค่อยกับสีเมื่อเพื่อนก็วันนี้กัน
มานะ
ตัวนี้เขาขึ้นเขาแล้ว
เดี๋ยวเอานอนหายปีทุกคน เนาะผ่านพูดเรียบร้อยทุกคนเลยเมื่อเมื่อก็ เมื่อก็ค่อยเกิดเอานอนหายปีทุกคนเอ้ยนอนเฝ้ามั่นนะ โอ้ญี่ปุ่นทุกคนเลย เนาะ มาหอดทางเอาเฮิร์ตแล้วทุกคนเลย นี่มาเฮิร์ตแล้วทุกคน ชาววงชีไปเชื่อเลยเช้าละ
เจ๋งนะ
เออกากระเพาะ
เป็น หล่นนก
เออเมื่อร้อยนะ
เออได้หลายเนาะ
หลายได้น้ำใจพันผ้านะ
โอ้ได้หลายแท้
แบ่งเอากินอยู่หายได้เลยทุกคนนะ
เดี๋ยวแบ่งก็
ให้สองสีแบ่งเอาไปปิ้งอยู่หายในทุกคนนะ เพราะว่าสุขอยเอานอนหายนะนอนเฝ้า
เอามั่นควายห้าวหาย
มันยังควายเฮา
แบ่งเอาไปปิ้งกินนะ
พอดีเอาไปกินข้าวแรกอยู่บนแดดทุกคนเลย
หากินข้าวสองสามข้ามอย่างนี้นะมันได้ยินเสียงรถมานะ
กินเยอะพันผ้าเพราะมันหลายคนทุกคนนะ ไป
เอานะเอาหายก่อนเอานอนหายก่อนนะ
เอานอนหายเนาะ เอานอนเฝ้ามัน
อ่าเอาหายก่อนทุกคนเลย
ไปนอนหายก็ คนป้า
<laughs> หนูคนป้านอนอยู่หายพอ
คนแรกทุกคนนะ พอไปหาปิ้งกินอยู่หายไปเล่นแต่บางทีก็ไม่ได้กินข้าวนะ
หากินข้าวสองสามข้ามก็พอดีมา ไปยันควายเข้าหายแน่ เอาไปเฝ้าควายทุกคนนะ ไป
เออเป็นยังบรรยากาศหนาวๆได้ขี่รถกัน มีน้องเสียงยาวได้
ลมพาดูพูดเลย
ยังเป็นหนาวๆอยู่ทุกคนนะ
ยังมีเหมือนเนาะอากาศหนาว
ไปนอนให้ทั้งเนื้อคืนแล้ว ข้างกับไปคุ้มแล้ว
ฮอดไฮเลยทุกคนเลย เยอะข้าวเลยกินปิ้งชิ้นหมูนะ
เออไปชิมหมูแซ่บๆแล้ว
อืมไม่ได้พอชิ้นหมูแต่เฮิงทุกคนเลย
ชิมหมูดิป้าไม่รู้
อืมก็ได้กินชิ้นหมูคันนี้แหละวันนี้ ผ่านผ่าจัดเธอเลยทุกคนเลย ประจำอยู่แต่ไฮพี่สมองคนดงคนป้า เดิน เดินกำลังแจ้ง
มีแต่หญ้าทั้งเม็ด
นกควายมีทางไปกินแล้ววันนี้ ยาเท้าควายเฮาหายเลยทุกคนได้มานอนเฝ้าอยู่เลย
เนี่ยอยู่ นะตะอยู่
ได้อยู่มั่นกับมั่นเล่มทุกคนเลยได้วิไล ก็ได้ซื้อเกลือแป้งโน่กิน นะ หากระตะมันนี่อันนี้ทุกคนนะ
สองมือนี้
สองมือนี้ที่หาคือหากระปั้นเช้านี้
เออแม่นเลยเนาะ
อืม แล้วก็แย้งนี้
ตอนนี้สามสี่เลยเนาะ
อืม โอเคนะ นี่ก็รถจักรอีพอเพิ่นมาจอดวันนี้ทุกคนเลยบ่บุญขี่มา มาเถียงแล้ว สิปิ้งซีนหมูก็มันมาทุกคนมาฮอดเถียงแล้ว นี่ก็สิปิ้งซีนหมูเอ็ดยูเอ็ดกินกันทุกคนเลย เอามาสามต้น
เออมา
ไม่ได้พอแต่หึงแล้ว
ขอชิมหมูก้อนมานี่ ชิมหมูตู้พลาดพลาดทุกคนเอ้ย
น้ำใจพันผ้าหันแบ่งให้ทุกคนเลย
รอบหน้าพลาดพลาดอาจจะมาตู้พ่อเท่าก็ได้ทุกคนเลย <laughs> มีหกเทียมอยู่วันนี้นี่
หืม นี่นะ
นะใส่เกลือนอกก่อนทุกคนนะ มันจะได้แซ่บๆนัวๆ
ปิ้งบาดนี้
นี่ขี้หมู ปีนึงได้ป่ะเนาะ
เอ็ดปิ้งนึงกันนะ
แล้ว
โอเคก็ไฟก็
ก็ไฟกินขี้หมูกูรู้ ไม่ได้พอแต่เหิงนะ
ข้างปิ้งก็ควันเนาะ ควันอูดผู้จ้าเลย
ควันคนเอ้ย เอาพริกบนนู้นแบบนี้เนี่ยน่าจะได้แล้ว
อ๋อพริก
กำลังทุกคนเลยคือแล้วเขาจะได้กินข้าวแล้ว
น้ำลายแตะเลย
เนาะน่าจะพอได้แหละทุกคนเลยปิ้งสุกคักแล้วก็มีแซ่บ
สุก
ปิ้งน้ำยาไป
อืม
ไปไปซอยแบบนี้ นอนหายทุกคนเอ้ย นอนหายสองคน
อืม
ปลาตัว มีแต่พอชิมหมูเถิงเลยทุกคนเอ้ย เอาตรงนี้จะคำเนี่ย
นี่ช่วยเลยก็
หอนเนาะ
อืม ชิมมันก็
เอาลองดู
ฮ้อนทุกคนเลย อืม ที่พอชิมหมูจะหุง แซ่บ
สุดยอด อย่าว่าเนี้ยในนี้เลยเนาะ หมูอัดปะอะไรอย่าว่าเนี้ย
บา
อืม เรียบร้อยทุกคนเอ้ยนี่ มันเริ่มเริ่มทุกคนเอ้ย มันฮ้อนอยู่นะ
อืม
มาทุกคน ปิ้งชิ้นหมูก็แจ่มแล้วก็ไม่ข้าวน้ำกันทุกคนเลย มา
กินข้าวกันนะทุกคนนะ
มาข้าวน้ำกันทุกคนปิ้งชิ้นหมู ปิ้งชิ้นหมูตัวฟาดฟาดทุกคนเลย
เป็นสายตูดแล้วมันนะ
กินอยู่เฮ้ยยังมีพ่อทุกคนเลยไม่กินอยู่พี่
อืม
ครับ
สุดยอดเลย ไม่ได้กินแต่หง
กับพวกเนาะหมูแม่พวก
ให้กับหมูข้าวหอมมากกว่า
แต่ได้กินตั้งแต่ หมูจะองซีห้ามไม่ได้ทุกคนเลย
ถึงได้พออีกวันนะ
มันเลย
หนังกำลังย่ำเนาะ
เออพอดียำ
อันนี้งาม
คุยเจียวก่อน เราก็อยู่ย้ำอีกอ่ะ อืมเนี่ย กินข้าวกินน้ำกับอิ่มเลยทุกคนนะ พอดีไปตู้พันผ้าทุกคนนะ ขอบใจพันผ้าทุกคนที่เป็นน้ำใจเฮ้ยนะ ก็หลายอยู่ทุกคนเลยทุกอย่างเอ็นนี้ทุกคน กินข้าวกินน้ำกับอิ่มเลยทุกคนในวันนี้แก คลิปนี้กาขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคน สบายดีและสวัสดี